กูไม่ได้เป็นไฮโซก็เพราะกูโตในชุมชนน่ะโตในชุมชนน่ะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซเพราะพวกกูโตในชุมชนน่ะโตในชุมชนน่ะโตในชุมชนกูไม่ได้
3 2 1
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับนะวันนี้ก็ reaction ตามเคยนะฮะ วันนี้ก็มีทุกคนนะขอเพลงมาเหมือนฟังเพลงแรปเปอร์คนนี้แล้วก็เลยขอคนนี้ต่อเลยนะครับคือช่วงก่อนเนี่ยคุณหนึ่ง reaction เพลงของใหม่ของสลันนะครับ เป็นเพลงอะไรนะ Studio Getter นะเปล่านะครับ นะ นะครับ ใช่ละใช่ละนะครับแล้วก็ featuring กับใครนะ ที่ ของกับ พีคนะครับว่าพีคนะ ครับ ก็เป็น เขาบอกว่าที่คุณหนึ่ง reaction ไปนะบอกว่าคุณหนึ่งอ่ะเราชอบกลุ่มของสลันมากเลยนะครับแต่ ทุกคนแนะนำเพลงเข้ามาว่าเฮ้ยสลันกับพีคเนี่ยคืออยู่คนละกลุ่มครับแต่มาร่วม collab มาแรปกันเฉยๆนะครับโอ้โห มาแรปกันเฉยๆโอ้โหไม่ธรรมดาเลยเนี่ย ไม่เฉยๆเลยนะครับเพลงดีมากๆเลยนะครับคนหนึ่ง reaction มาโอ้โห คนดูก็ตามมาเยอะเหมือนกันนะครับนะแฟนคลับนะ FC ของสลัน เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เลยบอกว่าก็เลยขอเพลงมาต่อเนื่องเลยขอเพลงชุมชน นะของพีคนะครับพีค นะครับนะครูหนึ่งอาจจะน่าจะพูดถูกแล้วนะครับก็เป็นเพลงที่ หลายคนแฟนคลับกลุ่มแรปเปอร์เนาะที่แนะนำเพลงเข้ามาก็เลยทำให้คุณหนึ่งได้รู้จักเพลงหลายๆเพลงของตรงนี้นะครับ โอเคคุณหนึ่งเลย จัดเพลงนี้ให้เลยนะครับนะตามคำขอเลยแล้วกันนะครับนะพอหลังจากที่คุณหนึ่งร้องเพลงไม่ใช่ร้องเพลง <laughs> พูดผิดซะละ reaction เพลงไปนะครับก็ คนทุกคนขอเพลงสลันมาต่อเนื่องเลยนะครับล่าสุดนี้เพลงสลันออกมาอีกแล้วนะครับออกมาอีกแล้ว ชื่อว่าเพลงอะไรเนี่ย โอ้โห เพลงอะไรนะ ชื่อเพลงอะไรเนี่ย By and Boot เหรอ Boot นะ <laughs> คนหนึ่งภาษาอังกฤษนี่ ไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะฮะสำเนียงไม่ค่อยได้ไม่กล้าพูดแรงเต็มที่กลัวผิดนะฮะ ก็เลย มา reaction ให้กับทุกคนให้ดูเลยแล้วกันนะครับกับเพลงนี้นะครับโอเค มา ฟังเพลงนี้ของ พีคแล้วกันนะครับนะเป็น เขาเรียกว่าโอ้โห เพลงลงเมื่อปีแล้วนะครับ ปีแล้วโอ้โห ถึงขอมา สงสัย เพลงคงจะดีมากเพลงชื่อว่าชุมชนนะครับน่าจะเป็นกลุ่มชุมชนหนึ่งหรือเปล่าหรือชุมชนแรปเปอร์หรือเปล่าไม่รู้นะ ลองฟังดูแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปลองฟังดูไปพร้อมกับคนหนึ่งแล้วกันนะฮะ พร้อมไปฟังเพลงนี้กันครับ ชุมชนนะครับพร้อมไป ไม่ธรรมดาเลย
การของทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้มีการบุกค้นแหล่งพักยาเสพติดระดับชุมชน
มีเป็นข่าวด้วย
เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังเข้าตรวจค้นภายในชุมชน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่มีข้อมูลนะคะว่าเป็นสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายย่อย และมีผู้เสพยาเสพติดใน
แนวเป็นชุมชนค้ายาเสพติดเงี้ยเหรอ
งานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปสนะคะก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนที่กำลังกว่า200นายค่ะ
กูจะเล่าให้มึงฟังว่ามันจริงหรือไม่จริงเรื่องราวของสลัมที่พวกมึงเคยได้ยินให้มึงตั้งใจฟังไม่ได้มาฆ่าหรือไล่ยิงนี่คือเสียงเด็กเหี้ยที่แสบที่สุดในใต้ดินเรื่องราวในชุมชนเกิดขึ้นตามตอกซอกซอยกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นมีคนนั่งลอกฟอยทำตัวธรรมดาแต่สายตาชอบลอยบางคนก็ดมกาวดึงดาวแล้วล่องลอยในซอยเป็นเรื่องปกติที่คนเขาเห็นอยู่ตามตารุ่นพี่สอนน้องรุ่นน้องก็จำมาบางคนดูดน้ำแข็งบางคนดูดกัญชาครอบครัวยากจนบางคนต้องทำยาแต่โตมาไม่ได้โง่บางคนฉลาดจัดหนีตำรวจตามล่าจากใบหน้าประกาศจับมีคดีฆ่าคนตายไม่ได้กลัวจะบาปหนักและกูแม่งเติบโตมาในยุคที่ยาระบาดหนักกูไม่ได้เป็นไฮโซเพราะพวกกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซก็เพราะกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซเพราะพวกกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซก็เพราะกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนเรียนโรงเรียนวัดไม่ใส่สูทหรือผูกไทภาพที่เห็นตอนม.1
เหมือนเป็นตัวแทนอธิบายให้คนชุมชนเลยนะเนี่ย โอ้จริงจริงจริง อ๋อ แค่ตัวชุมชน
คือเพื่อนกูนั่งดูดไอมันจุดไฟแล้วถามว่ามึงอ่ะจะดูดไหมอาการเพื่อนกูเริ่มดีดเมื่อตัวยาถูกใช้ใครที่เป็นเยาวชนไปอยู่ในคุกขังเด็กบางคนก็ออกมาเป็นคนดีในตอนนี้ที่ขังเสร็จบางก็โดนตำรวจฆ่าบางก็ว่าทหารเก็บกูยังมีเพื่อนอีกมากมายที่อยู่ในค่ายและศาลเด็กแม่งเจ็บแล้วไม่จำทำผู้ใหญ่เขาเอื้อมกันโดนด่าโดนว่าทำไมมึงไม่เตือนมันรักเพื่อนพี่น้องพวกเราต้องเตือนกันกูไม่อยากให้มึงไปใช้ชีวิตในเรือนจำเชื่อเพื่อนมากกว่าพ่อครับผมครับพี่แต่ถ้ามึงติดคุกพ่อแม่ต้องรับหนี้ตีลันฟันแทงแม่งรักน้องรักพี่เกือบต้องโดนไล่ฆ่าเพราะขายยาทับที่กูไม่ได้เป็นไฮโซเพราะพวกกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซก็เพราะกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็น่ไฮโซเพราะพวกกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซก็เพราะกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชน
ฟังเพลินเลยชอบชอบ แน เฮ้ยกลุ่มเพื่อนเยอะมากเลย เหมือนเป็นกระบอกเสียงให้บอกให้เราได้รู้เลยนะชุมชนอ่ะ
นัดเดียวลูกออกจากกระบ อกไปพ้นมีอาวุธในครอบครองจากคดีที่นายค้นเพื่อร่วมยินดีกับโทษที่นายพ้นออกมาจากบ้านใหญ่ใส่เสื้อกระลายล้นบางคนต้องตายกลายเป็นศพล่างห้อยบางคนพิการโดนส้นตีนจนล่างง่อยโดนสังคมให้ร้ายใครว่าเป็นซากอ้อยลักจี้ชิงปล้นบางคนกระชากสร้อยรอคอยอิสระที่มันไม่ได้ฟรีมารุ่นพี่คดีฆ่ารุ่นน้องคดียาหมายจับก็ยังมีบางคนหนีคดีมาแต่ถ้าคิดกลับใจก็ยินดีปีดาไม่ได้ส่งเสริมเฮียให้เยาวชนชักนำอยากรู้อยากลองอันไหนไม่ดีอย่ามักทำและนี่คือเสียงในสลัมพวกมึงได้ยินชัดยังแต่ข้อดีของชุมชนคือเด็กทุกคนแม่งรักกันกูไม่ได้เป็นไฮโซเพราะพวกกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซก็เพราะกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซเพราะพวกกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซก็เพราะกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชน
อือหือ โอ้โห เหมือนเรียงข้อความความจริงมา แรปให้ทุกคนได้ชมเลยนะ อย่ามักทำเนี่ยสอนด้วยนะเนี่ย เออ เหมือนไม่ได้ทำอ่ะแค่เราแค่ตัวชุมชนมันผิดตรงไหน อ๋อ อือหือ อือหือ
PAE
ชอบอ่ะชอบแนวนี้มากเลย
เติร์กไล
อือหือ
2563 กรุงเทพมหานครสาทรนราธิวาส คุย
อือหือ ยังไงชุมชนเป็นไงฮะ เราอยากแต่งเพลงให้เห็นได้เห็นได้รู้เลย โอ้โห อือหือ เพิ่งดูครั้งแรก ทำให้คุณได้รู้อะไรหลายๆอย่างเลย นะคุณหนึ่งได้ชมเพลงนี้นะฮะคุณหนึ่งขอตบมือให้กับกลุ่มนี้ด้วยนะฮะที่ช่วย เป็นเหมือนกระบอกเสียงนั่นแหละนะครับบอกว่าเล่าเรื่องราวของชุมชนนะผมผิดไหมล่ะที่ผมอยู่ชุมชนหลายคนอาจจะบอกว่าชุมชนต้องแบบว่า มีขี้ยาทำอะไรอะไรไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างถามว่ามันมีไหมมันก็มีบ้างแต่อย่าเหมารวมรุ่นพี่ก่อนอาจจะเคยทำแต่รุ่นต่อไปอาจจะไม่ทำก็ได้บางรุ่นบางกลุ่มมันก็ไม่ใช่มีทุกคน นะครับก็อย่างที่บอกว่าเห็นว่าชุมชน อย่างเงี้ยนะครับชุมชนแบบเนี้ย นะครับก็ ข้อดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เมื่อกี้บอกไว้ คือเรารักกันนะครับเขารักกันนะครับแล้วก็เพลงนี้ก็แต่งมาเพื่อบอกว่า เราอยู่ในชุมชนเนี่ยมันบางคนอาจจะมองว่าเราไม่ดี อาจจะมองภาพรวมเอาง่ายบอกภาพรวมนั่นแหละนะครับเป็นขี้ยาบ้างเสพติดบ้างขายยาบ้างทำอะไรผิดๆบ้างเห็นไหมมีเมื่อกี้เห็นแบบที่เขียนอะไรต่างๆเป็นศิลปะต่างๆบางคนอาจจะเขียนไปเรื่อย แบบ ดูแบบ กวนๆก็มีแต่บางคนก็เป็นศิลปะก็มีเพื่อให้แบบมุมนี้เป็นมุมแบบ เป็นในกลุ่มของวัยรุ่นนะครับเหมือนโชว์ผลงานด้วยซ้ำแหละบางคนก็เป็นหัวศิลปินเหมือนกันนะครับ เห็นไหม กลุ่มชุมชนเป็นไง สร้างสรรค์เพลง มาให้คนดูได้ดูเลยนะครับและคนดูถึง14 ล้าน ไม่แปลกไม่ธรรมดานะครับสุดยอดมากคือทำมาได้อย่าง ให้เสียงของเด็กชุมชนเนี่ย ให้ทุกคนได้มองในภาพลักษณ์ได้ดีขึ้นนะครับ ดีมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆนะที่แนะนำเพลงนี้มานะครับแนะนำเพลงนี้มาถึงว่าเธอทำไมให้คุณหนึ่ง reaction เพลงผ่านมาตั้ง1 ปียังขอมาอยู่เลยนะขอมาให้อยากให้รู้ว่าเพลงนี้เขาแต่งมาเพราะ เหมือนแบบ กระบอกเสียงให้กับชุมชนนะครับฉะนั้นทุกคนเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเหมารวมนะครับบางคนเนี่ยไม่ใช่ชุมชนบางคน พ่อแม่ขายยาแต่ลูกดีมีเยอะแยะถมไป นะครับไม่ใช่ว่าพ่อแม่ขายยาติดคุกบางคนก็ว่า พ่อแม่ติดคุกลูกก็เป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ทุกอย่างมันมีเหตุผลของตัวบุคคลนะครับอย่าเหมารวมคนเรามันพัฒนาได้อย่างเช่นกลุ่มเนี้ย แรปเปอร์คนเนี้ย สร้างสรรค์ผลงานเพลงมา เป็นไงครับ โอ้โห คนดูเยอะเลยนะครับ แล้วก็ช่องก็ทำด้วยตัวช่องด้วยตัวเองนะครับ อะไรเนี่ย โอ้โห มีเพลงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับเป็นแบบแนวแบบ ในชุมชนเลยนะเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดาเดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวคุณหลังจากคุณหนึ่ง reaction เพลงนี้ไปผมว่าแฟนคลับในแรปเปอร์คนนี้คงจะขอเพลงมา แน่นอนนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ชอบมากเลยเริ่มจากรู้จาก เพลงแรปเปอร์อย่างที่บอกแหละมันสามารถ เขาเรียกว่าร้องเพลงแล้วให้เราได้คิดถึง บรรยากาศแล้วก็คิดถึงความเป็นจริงด้วยและคิดถึงวัยรุ่นสมัยนี้ด้วยนะครับว่าเป็นยังไง นะครับเนี่ยเพลงเป็นเพลงที่กลุ่มแรปเปอร์ที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงนะครับทำให้ทุกคนได้เข้าใจ เพราะแรปเปอร์นะคือเอาคำพูดมาแรปให้ทุกคนได้เข้าใจกับเพลงและฟังเพลงสนุกด้วยแล้วก็เข้าใจความหมายด้วยนะครับ โอเควันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ